สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันมื้อนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ 17 มิถุนายน 2568 ครับ อากาศฟ้าฝนนะครับของอีสานตอนบนของเฮามื้อนี้นะครับก็ยังคงถือว่าในช่วงกลางวันค่อนข้างที่สิร้อนเนาะแดดจัดนะครับแล้วก็ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะบ่หลายนะครับแต่ว่าก็มีตกมาให้เห็นนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคนะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนอย่างต่อเนื่องนะครับมาหลายมื้อแล้วนะครับฝนก็ตกมือแห้งมือเบานะครับสลับกันไปแต่อย่างใดก็ตามนะครับฝนก็ยังคงมีมาต่อเนื่องอยู่ในช่วงนี้นะครับเพียงแต่ว่านะครับมื้อนี้นะครับวันที่17หาวันที่18นี่เนาะนะครับก็คาดว่าจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับเกิดขึ้นเนื่องจากว่านะครับแนวของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลน้ำมันประเทศไทยอ่าวไทยอยู่นะครับในขณะเดียวกันก็ยังคงมีแนวของร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านทางประเทศ ลาวประเทศเวียดนามตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียนะครับก็ยังคงเฮ็ดให้นะครับเป็นตัวการที่เฮ็ดให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับจากภาพดาวเทียมก็จะเห็นนะครับแนวของเมฆฝนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนเนาะนะครับ มาตรวจสอบฝนที่ตกอยู่ในขณะนี้นะครับโดยเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนค่อนข้างหลายนะครับทางด้านตะวันตกซึ่งเป็นด้านรับลมนะครับเขานะครับบริเวณจังหวัดชัยภูมิขึ้นไปจังหวัดเลยนะครับขอนแก่นบางพื้นที่นะครับที่เป็นทางติดกับ เลยติดกับชัยภูมิเนาะนะครับและก็ด้านตะวันออกครับกับบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมนี่ก็มีฝนค่อนข้างหลายอยู่ในช่วงนี้ครับมาเบิ่งเรดาร์สกลนครก็จะเห็นชัดนะครับนี่นะครับส่วนใหญ่แล้วฝนที่ตกก็อยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านเนาะประเทศลาวนะครับแต่ก็ยังคงมีเกิดขึ้นอยู่แถวจังหวัดสกลนครนครพนมไปบึงกาฬนี่นะครับรวมทั้งอุดรธานีหนองคายนำนะครับก็ถือว่านะครับมีฝนเรื่อยๆเนาะนะครับมื้อนี้ตามการคาดการณ์แล้วในภาพรวมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็สิมีฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละ30ของพื้นที่ ส่วนมากก็ทางตอนบนนะครับแล้วก็ด้านตะวัน ตกของภาคครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 34-36 องศาเซลเซียสต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียสครับ อากาศร้อนอบอ้าวฝนฟ้ามากอาจจะมีฟ้าแลบฟ้าฮ้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นเนาะพี่น้องบ้านเฮาอยู่เฮ็ดงานกลางแจ้งแต่มีฝนเข้ามาก็ขอให้หยุดหาที่กำบังเนาะนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเฮาเองนะครับ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีในช่วงนี้นะครับก็ เรื่องฝนฟ้าเนาะนะครับช่วงวันที่10คืนวันที่19วันที่20ไปหาวันที่22 23นี่นะครับคาดว่าฝนในภาคอีสานตอนบนของเราจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าแนวร่องมรสุมจะขยับลงมานะครับแนวร่องมรสุม ก็คือเป็นแนวที่มีฝนตกค่อนข้างหนาแน่นเนาะจะขยับลงมาพาดผ่านตอนกลางๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของเฮาเนาะนะครับก็คาดว่าจะเฮ็ดให้มีฝนเกิดขึ้นได้ในหลายๆพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นนำนะครับก็คอยติดตามฟังข่าวสารจากทางอุตุนิยมวิทยากัน อีก ต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะเพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน